แล้วครับมาชมเกมในครึ่งหลังครับขึ้นสกอร์ไปหน่อยเอาสกอร์แล้ววะ
เหนือมาแล้ว เหนือ
เหนือ
ยิงได้ได้ได้ยิง
ยิงได้ยิงได้โอ้โห ยังเกือบฟาวไม่เป็นไม่ฟาว
ดูไว้ดูไว้นั่นแหละ
มินโอ้โห
เราได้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 อยู่เราได้อยู่
ยังได้อยู่ โกทา
ดูเข้าหนึ่งคนหนึ่งคน
เล่นเร็วเบอร์เก้า
โอเค เอ๋ยเข้ามาใกล้เอ๋ยเข้ามาใกล้บอลเออหาดูที่ว่างนั่นแหละมิ้นมิ้นเข้ามามิ้นเข้ามา เออนั่นแหละโอเคเออ อ่าพาบอลมา ได้ไหม มิ้นหนู
ยิงไกลตรงนี้โอ้โหตามให้หน่อย
โอ้
ถือยาวไปเลยล็อก
เฮ้ยครูบอกแล้วอย่าประมาท ดีมาก
เหนือ
เบลทำอะไรเหรอเบล มิน
โอ้มัดเชือกเกือบ
เออ
โอ้เข้าไปแล้วลูกที่สาม
มามัดยังเขาเหรียญตั้งห้าง่ว่ามัดเสื้อเก
แม ลูกที่สามขอืง
อบ ดีตัวมันหลอด
พี่มินสามประตูต่อศูนย์เข้าอย่างสวยงาม
เฮ้ย สติสตังช่วยกันดู
เออ สามศูนย์นะครับ ว่าที่แชมป์ ใหม่ กีฬาแฮนด์บอล รุ่นอายุสิบสองปี
ไม่เคยส่งครับ
ไม่เคยส่งส่งครั้งแรกนะครับส่งครั้งแรก
ให้เร็วให้เร็ว
ให้มาลองดูนะครับ
เออให้เร็วจะพามันขึ้นมาเลี้ยงมันขึ้นมานั่นแหละเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
นั่นปล่อยแล้ว
ขุนบ่ขึ้นเลยเพื่อนวะเดี๋ยวก็ขึ้นอ้าวไปแล้วครับเบอร์เก้าของโคทา
ดี
โคทา
อย่าให้เขายิง
ยิงไม่ได้ฟาวไม่เป็นไรฟาวเบาๆเพื่อให้รู้จักกันเฉยๆ
อ่า เขาฟาวก็ฟาวนอก เออ
โต
เออ
โกทา
โอ้ดีนะเขาไม่หมุนไปยิง
ยิงโอ้โหสลับลูกนี้แม่ เกือบองุ่นเสียเสียหลัก
ถอยถอยถอยงุนถอยเออเลี้ยงบอลมาเรื่อยๆเออนั่นแหละ
สวยเออนั่นนั่นนั่นโอ้ยยิงไกลลูกนี
โอ้ยมินนี่เห็นไหม้นี่มันเดินมันยืนเซ่อๆอยู่นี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 ่ เนี่ย
มันบ่ไว้ใจ
เออไม่ไว้ใจป่ะ
เออ
ผู้ยิงไกล
ทุ่มโพดโพ เห็นว่าได้ทุ่มนั่นน่ะ
ทุ่มเกิน โอ้ย
ในครึ่งหลังครับ โต่งโต้นเอาชนะโกทา ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับเป็นแชมป์ ในปีนี้ครับโกทารองแชมป์ครับ นี่ นักกีฬาทั้งสองทีมทำความเคารพ สัมผัสมือ ขอบคุณนักกีฬาทุกทีมนะครับขอบคุณกรรมการ ทุกท่านเลยนะครับที่ทำการตัดสินครับ วันนี้ก็จบเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ผลการแข่งขันนะครับเดี๋ยวก็จะสรุปลง ลงลายเนาะ นี่กรรมการสรุปผลการแข่งขันนะครับ อ่ะถ่ายขอถ่ายนะ ว่าเออโอเค นี่ครับผลการแข่งขันครับ สุดยอดครับแฮนด์บอลเรียบร้อยเลยครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่ร่วมแข่งขัน นักกีฬาครับช่วยเก็บเก้าอี้ให้หน่อยลูก หนูโกธา โกธาลูกช่วยเก็บเก้าอี้ให้หน่อย ตรงต้นมาเก็บเก้าอี้ก่อน ตรงต้นมาเก็บเก้าอี้ก่อนลูกมาเก็บเก้าอี้มา มามาช่วยเจ้าภาพนะ นี่โอเคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ